โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง benzbram นะครับผมก็ในวันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการ set smoke ของ Viper ใน map Breeze นะครับผมเราจะ ทำอะไรวะทำอะไรนะ set smoke
ใช่ใช่ก็
ฝั่งโจมตีก่อนนะครับผมก็คือฝั่ง
set smoke ไง
Attacker นะฮะหรือก็คือฝั่งบุกนั่นเองนะครับผมโอเคฮะเราจะมาเริ่มจาก
เนี่ย
site A กันก่อนนะครับ site A นะฮะก็ ขั้นแรกเลยก็มายืนตรงนี้ประมาณนี้ คือพยายามดูใน map อะให้มันบังประมาณนี้ครับ แล้วก็จะความสูงก็เอาประมาณนี้แล้วกัน มันจะได้ยิงเร็ว แล้วก็เซตเร็ว
ติ๊กให้หน่อยติ๊กให้หน่อยตัว
จะเป็นอย่างนี้
อ๋อตัวนั้นตัว Z
อย่างนี้ครับเนี่ยฮะ
โอเคนะ
ก็คือยิ่งสูงมันจะเขาเรียกว่าไง ยิ่งสูงมันจะยิ่งตรงอ่ะ พอผมว่ายิ่งต่ำมันยิ่งไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ
ไกลใช่
ในความรู้สึกของผมนะ
มันปล่อยไกลด้วย
ใช่ โอเค เวลาเราพอเราเซตงี้ปุ๊บเนี่ย ก็คือตรงเนี้ยมันจะปิดบังหมดเลยเห็นไหม
อ่าผมก็ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยมันจะปิดหมดเลยนะครับช่วงนี้ แล้วเราก็สามารถวิ่งเข้ามา plant ได้นะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ส่วน smoke กลมเนี่ย คือถามว่าฝั่ง A เนี่ยมี ไม่ใช่มีดิ เอาไว้ตรงไหนได้บ้าง ก็ถ้าเอาจริง ๆ ก็สมมติว่าไอ้ wall เนี่ยมันหมดใช่ไหม แล้วก็พยายาม แบบสมมติว่าเอาการ flank ก็ได้อะก็วางไว้ข้างหลังก็ได้ หรือจะไว้ตรงนี้ก็ได้ นะผมแบบว่าเราเข้าไป plant อะไรเงี้ย เอาไว้บังรอบด้านนะผมประมาณนี้นะแล้วก็ plant ไปเลย อะไรประมาณนี้เนาะโอเค นะครับแล้วก็ส่วน A นะมีอีกตรงหนึ่งที่ อันนี้ก็สามารถใช้ได้สำหรับว่าไอ้พวกที่ชอบเล่นตรงนี้ ยืนประมาณนี้ แล้วก็มาเซตตรงนี้จะเป็นเซตระยะใกล้หน่อยฮะ ก็คือจะยิงประมาณนี้ยิงเข้ากำแพงตรงทางเข้า
กด Z mark หน่อยตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะจ๊ะ
โอเค
แล้วเราก็ ปิดไปเลย นะผมประมาณนี้นะอันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมเซต
ตรงนี้นะ
ใกล้ไปหน่อย
โอเค
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะข้อเสียก็คือเราจะเล่นได้น้อยนะครับผม เดี๋ยวเอาใหม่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  อันนี้เราจะเล่นได้น้อยโอเคเอาใหม่ หรือยืนตรงนี้ก็ได้นะครับ ยืนตรงนี้ก็ได้อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ยิงให้สูงๆประมาณนี้ แล้วก็ยิงไปเลย นะประมาณนี้ฮะ แค่นี้ สำหรับที่แบบว่าเราแบบเราไม่อยากให้มันโผล่มายิง แล้วก็ปิดมันประมาณนี้ แล้วเราก็เข้าไป plant นะผม แล้วก็พยายามให้ duelist เนี่ยพยายามให้
พอทางการเข้ามา
duelist เนี่ยเดินเดินเข้าไปตัดพวกนี้ออก ก็คือช่วงบล็อกเหลือง แล้วก็ช่วงระหว่างช่วงนี้ระหว่าง mid นะครับผมนะประมาณนี้นะฮะถามว่ามี line up ไหมซึ่งคลิปนี้ไม่มี line up นะครับมาสอน set smoke ล้วนๆนะฮะ โอเคแล้วถามว่า smoke กลมใช้กับ plant ได้แล้วก็สามารถใช้อะไรอีกก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะโอเค
สำหรับมือใหม่จะจัดเลย
แบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะครับ
อุ้ยแล้วคุณบินได้ไง
นี่ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
นะโอเค ประมาณนี้นะครับผม site A นะมีประมาณนี้นะโอเคถือว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะเร็วหน่อย ต่อไปไป site B กัน ไป site B
ครับครับ
พี่ไม่บินมา
ไม่พี่จรวด
<laughs> จะโหลดก็มาโอเค ต่อไปฝั่ง site B นะครับผมนะโอเค site B นี่จะเล่นยากหน่อยเพราะว่ามันจะ setting ค่อนข้างจะยากนะครับส่วนมากผมจะปิดทางนี้นะปิดพวกทาง mid ซะมากกว่า ก็จะปิดจังพวกเล่นตรงนี้แล้วก็พวกอยู่ระหว่างนี้แล้วก็ช่วงนี้ด้วยตรงนี้นะผมพวก thumbnail แล้วก็พวก wall B นะส่วนพวกนี้เราจะปล่อยให้มันโล่งให้ duelist เราเข้าไปเคลียร์ให้นะครับประมาณนี้ เวลาเราเซตก็เราก็เซตประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งนึง ยิงประมาณสูงประมาณนี้แล้วก็ยิงเข้าไปปุ๊บอ่ะฮะ เวลาปิดก็คือเนี่ย มันจะปิดได้หมดเลยนะเห็นไหม คือ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าพยายามแบบว่าให้มาเซตข้างในดีกว่าเพราะว่าส่วนมากคือไอ้ฝั่งโจมตีผมว่าเนี่ยคือมามันจะปิดตรงนี้ใช่ไหมเราก็เดินมาตรงนี้เลยเราก็มาเซตตรงนี้
ดันทั้งมิดทั้งอันนี้เลย
ใช่เดินเพราะว่า มันจะได้ปิดหมดเลยเห็นไหมมันจะไม่เห็นเลยปิดทั้ง
ทางเข้า
mid ปิดทั้งอันนี้อะไร แล้วก็ส่วน smoke กลมนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน smoke กลมก็ ถ้าอยากเข้าไปใน site ก็ปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ ปิดซ้าย ไม่ให้มันเห็นอะไรอย่างงี้ปิดซ้าย หรือถ้าเอา safe จริงๆปาเข้าไปเลยก็ได้ สมมติเราเดินเข้า site มา แล้วเราก็ปาเข้าไปเลย ฮะ แล้วก็ แบบพยายามให้ duelist เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็กด smoke มาแล้วเราก็พยายามเอาง่ายผมว่า plant นอก smoke ดีที่สุดเพราะว่า เนื่องจากว่าลดความเสี่ยงของการไอ้พวกที่มันดัน mid มาอะไรประมาณนี้ นะเพราะว่าส่วนมากถ้าถามว่า smoke ถามว่า plant ใน smoke ได้ไหมได้เหมือนกันครับ แต่ผมว่าถ้าเรามา plant นอก smoke น่าจะดีกว่าเพราะเราจะได้มาตัดตรงช่วงนี้ด้วยหรือบางทีถ้าเพื่อนไม่มีใครดูหลังเราก็ไป smoke ไป plant ใน smoke ก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้ นะครับผมนะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปอันนี้ว่ะ เดี๋ยวผมจบ phase ใหม่ก่อน ผมเผลอไป plant sorry โอเค
เออ
ผมเผลอไป plant เฉย นี่ครับเดี๋ยวเรามาให้ดูกันก่อนเนี่ย เห็นไหมคือ site B อ่ะมันจะบ้านมันจะอยู่ตรงนี้เลย จริงๆเราก็สามารถเซตก่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ผมว่าเอาแบบว่าเริ่มเกมชัวร์ดีกว่าเพราะว่าฝั่งโจมตีเราต้องใจเย็นนะครับผมให้ยิงประมาณนี้เลยเนี่ยเดินเข้ามาติดตรงนี้ หรือพยายามเดินออกมาข้างนอกก็ได้แล้วก็พยายามยิงให้มันปิดตรงช่วงนี้ให้หมดฮะ แค่นี้ ก็ได้แล้ว นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ส่วน ulti นะโอเค ulti นี่ก็มีเหมือนกันนะ ulti ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเป็น line up ได้อีกทีนึงมันถามว่ามัน line up ไหมมันก็ไม่เชิง line up มันเป็นการแบบว่าเปิด ulti แบบว่า ไม่ให้เราเสี่ยง นะครับผมซึ่งมันจะมีระยะของ smoke ของกลาง wall ของ Viper อยู่นะ สมมติว่าเราจะเดินออกไปเงี้ยสมมติว่า site กำลังเคลียร์แล้วเริ่มเคลียร์แล้วเพื่อนเข้าไปเคลียร์ให้อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามมาเปิดช่วงนี้แล้วกัน แล้วก็เดินเข้าไปเลย นี่ฮะประมาณนี้ครับผมก็จะคุมครอบคลุมทั้งหมดตั้งแต่ช่วงนี้แล้วก็ถึงช่วงนี้ แล้วถามว่าเราสามารถเล่นใน smoke ได้ตรงไหนได้บ้างเราก็สามารถ เล่นข้างนอกก็ได้หรือเล่นข้างในก็ได้นะหรืออยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยอยู่มุมก็ได้เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเค นี่นะอันนี้ก็เป็น ulti ของ Viper อีกทีนึงนะโอเคที่เขาใช้กันบ่อยๆนะครับผมถ้าแบบว่าเราแบบว่าจะเสียจะแบบว่าเพื่อนเข้าไปเคลียร์ site ให้แล้วหรือว่าถ้าเอาที่ดีแบบว่าเรามาเปิดตรงนี้เลยดีกว่า ตรงนี้
ตรงนี้จะคุมได้เยอะกว่า
อย่างนี้มันจะคุมกว้างกว่านะครับผมประมาณนี้เลยนี่
เห็นคนที่เล็งอยู่ข้างหลังก็จะไม่โดนด้วย
เนี่ยมันจะคุมแบบว่าคุมกว้างเลยโอเคไปต่อไปเราไป site A กัน
หึ
ไป site A ไป site A
ปะปะ
คือแนะนำว่าถ้าเปิด ulti เนี่ยพยายามเราเปิด smoke ไว้ก่อนเนาะแล้วเราก็เดินเข้าไปเปิด ulti แล้วก็พยายามให้เพื่อนเคลียร์ site ให้นะครับ อะไรประมาณนี้นะอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เซตนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเคเรามาเซตกันก่อนตรงนี้ สมมุติว่าเราจะเดินเข้าไป อ่ะยิงสูงยิงตรงครับผมประมาณนั้น สมมติเพื่อนเข้าไปเคลียร์ site ให้แล้ว แล้วเราจะเดินเข้ามา คือตรงนี้ผมว่าพยายามเปิดให้เปิดใน site แล้วก็พยายามให้เล่นกว้างหรือว่าถ้าเข้ามาลึกได้ยิ่งดีครับเพราะว่า มันจะได้ มองไม่เห็นไม่เชิงไม่มองไม่เห็นมันจะได้คุมทั่วทั้งหมดเลย แบบว่าคุมช่วงประมาณนี้ คุมช่วงประมาณนี้ทั้งหมดเลยยิ่งเข้าลึกก็จะเป็นอย่างงี้ ประมาณนี้ ยิ่งลึกเลยเนี่ย ประมาณนี้ครับผมเนี่ยมันจะคุมทั้งหมดเลยเห็นไหมมันจะคุม ตรงช่วงนี้หมดเลย หรือว่าถ้าแบบว่าเราอยากแบบอยากให้มันคุมแบบตรงช่วงนี้ด้วยการ flank กันอะไรด้วยแล้วก็ มาประมาณนี้ประมาณช่วงระหว่างกลางๆนี่นะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ ฮะ
แต่ระวังให้ดีนะต้องมีเพื่อนคอยโคบด้วยเปิดตรงเนี้ยมันจุด
เสร็จแล้ว ใช่ต้องมีเพื่อนคอย cover ด้วย
เสี่ยง เสี่ยงจัดเลยอะ
ถ้าไม่มีเพื่อนคอย cover ก็แตกนะครับผมนะจำไว้นะการเล่น smoke อันนี้เราก็สามารถคุมเราก็สามารถเล่นตรงช่วงนี้ได้แล้วก็สามารถมาเล่นตรงพวกนี้ได้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็สมมติว่าดัก flank ก็ได้ไงดัก flank ให้เพื่อนมาเคลียร์ข้างนอกแล้วเราก็อยู่ใน smoke เอานะผมหาจุดที่ safe ที่สุดนะผมว่าพยายาม คือ Viper เนี่ยเวลาเล่น ulti ผมว่ามันต้อง พยายามเขาเรียกว่าไงพยายามอยู่ให้มันนานที่สุดอะ อยู่ใน smoke ก็ได้หรือจะเล่นนอก smoke สักพักหนึ่งไปมาเช็คดูมุมเช็คอะไรก่อนแล้วเราก็เข้าไปอยู่ค่อยไปกัน spike แล้วก็ สมมติแม่งจะเข้ามากันอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ smoke กลมได้ด้วยนะ smoke กลมก็เก็บไว้แล้วก็อะไรเงี้ยอย่างนี้แล้วเราก็ยิงเงี้ย ปึ๊บ อย่างงี้ก็เจ็บเหมือนกันนะครับผมเรียกว่าตายได้เลยนะเป็นถือว่าเป็นการ combo ที่ค่อนข้างจะเยอะ ทำอะไร
<laughs>
อ่ะก็คือใน pit อ่ะมันจะโดนมากส่วนอะไรใช่ไหมส่วนไอ้พวกที่เข้ามาใหม่มันจะยังเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่แต่ถ้าเราแบบว่ามันถึงใกล้ spike แล้วใช่ไหมเราก็พยายามเปิด smoke กลมไว้ แล้วก็พยายามยิงอันเนี้ยยิงไปเลย
เพราะยังไงเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วอ่ะ
ยิง ใช่เพราะไงได้เปรียบเพราะก็ตายไปด้วยนะครับผมประมาณนี้นะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ
อันนี้ไม่รู้นะเขาถามหน่อยดิว่า
โอเค ฮะ
เฉพาะไวเปอร์ไหมที่แบบ เห็นระยะไกลกว่าชาวบ้านถ้าอยู่ใน ulti หรือว่าเพื่อนร่วมทีมด้วย
มันก็เท่ากันพี่มันเท่ากันหมดเลย
ระยะกลาง เท่ากันเหรอไม่ที่ไปฟังมาก็คือศัตรูจะเห็นแบบแคบกว่าใน
ใช่มันเท่ากันหมด
ulti ของอันนี้นะ ไวเปอร์ตัวเจ้าของคนใช้อาจจะเห็นได้กว้างกว่า
ไม่รู้เหมือนกันนะในความรู้สึกผมว่ามันก็เท่ากันอ่ะมันก็
ซึ่ง ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ใช่มันก็เหมือนกันแต่ว่าในความรู้สึกว่าพออีกฝั่งหนึ่งที่มันเล่นอ่ะรู้สึกว่ามันกว้างกว่าที่เราเห็นอีกไง เออนั่นแหละประมาณนั้นรู้สึกมันกว้างกว่าไงก็ไม่รู้
ฮะ <laughs> เขารู้สึก
ใช่อันนี้ทำอะไรนะมองฟ้าแล้ว โหนี่คุมแบบ ว่าคุมช่วงนี้หมดเลย
เออแล้วก็
แล้วก็
ปวดหัวมากเลยเวลาเห็นคนเล่นไวเปอร์แบบมือใหม่ๆแล้วมัน
เซตสโมกไม่เป็น
อันนี้เป็นคลิปคร่าวๆสำหรับ basic ไงแบบ
ใช่อันนี้เป็น
เออแล้วก็อย่าออกนอกมันจะมีหลอดโหลดอยู่ข้างบนน่ะถ้าออกนอกอันนี้นานเกินมันก็จะหายเหมือนกัน
ซอส ใช่แล้ว
ใช่ ulti
อ่ะแล้วก็ส่วนวิธีการ ใช้ smoke Viper ไงให้คุ้มอ่ะยิงไปก่อน อ่ะ คืออันเนี้ย พยายามเปิดแบบตอนที่เพื่อนเราจะเข้า site หรือว่าพยายามศัตรูแบบว่าศัตรูที่มันโผล่มาอะไรเงี้ย อ่ะแล้วเราก็พยายามลดหลอดเนี่ยให้มันอยู่ประมาณ20เนี่ยประมาณเนี้ยเริ่มแก๊สพิษเริ่มน้อยเนี่ยอ่ะแล้วเราก็เก็บไว้เพราะว่า cooldown กับหลอดอ่ะมันคือ cooldown หลอดอ่ะมันจะวิ่งเร็วกว่า cooldown ไอ้ Viper เปิดเอ้ยปิดใช่ปะล่ะปิด wall เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่เราสามารถเปิดได้ซ้ำอีกรอบ2ซึ่งเราไม่ต้องรอให้มันถึง100ด้วย แล้วซึ่งสามารถใช้ต่อกันต่อเนื่องได้อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งที่คนเล่น Viper ก็ต้องรู้นะครับนะเนี่ย เห็นไหมดูสังเกตว่า cooldown มันจะ เหมือนมันสลับกันอะมันช้ากับเร็วอะเห็นไหมมันจะสลับกันอ่ะพอจะถึง20แล้ว30ลดลงไปแล้ว ประมาณนี้ อ่ะ20 28 30เนี่ยพอเราจะเริ่มก๊อก2แล้วก็ เห็นไหมมันจะขึ้นมาประมาณ50แล้ว60อ่ะเราก็สามารถเปิดต่อได้อีกนะผมเล่นได้อีกต่อเลยเห็นไหมเป็นก๊อก2อ่ะพอจะหมดปุ๊บเราก็อันนี้ประมาณ30แล้วเราก็ปิดเลย อ่ะพอปิดปุ๊บอ่ะรอ cooldown รอ cooldown smoke Viper รอ wall ฮะเห็นไหม แล้วเราก็สามารถเล่นต่อได้อีกไม่จำเป็นต้องรอ100นะผมเนี่ยสามารถเล่นได้เรื่อยๆครับจะอยู่ประมาณ กี่วินะน่าจะประมาณเกือบ10วินะครับผมประมาณนี้ นะโอเคประมาณนี้นะครับผม
สำหรับ แต่เนี่ยผมขอเสริมนิดนึง
อะไร
ไอ สำหรับน้องๆที่จะหัดเล่น smoke นะครับ ในเกมเนี่ยตำแหน่ง smoke คือตำแหน่งที่ต้อง call กับทีมมากที่สุดนะครับ เพราะเป็นตำแหน่งที่
ใช่
ก็คือฝ่ายกลยุทธ์อ่ะ เขาจะอยู่หลัง site เขาจะอยู่แบบคอย จะบอกเพื่อนจะบอกอะไรว่าต้องไปทางไหนไปยังไงเป็นตัวเดินเกมด้วยซ้ำ smoke อ่ะ
ใช่
แล้วจะกลาง
smoke เนี่ย
wall จะลด wall น่ะบอกเพื่อนเรื่อยๆเพราะว่า
อ่ะฮะ
wall จะหมดนะเพื่อนแบบไอ้เหี้ยเพื่อนแบบไม่รู้ไงบางทีแอะ
ตายเลยอะไรอย่างงี้
สำคัญสำคัญมากต้องคุยแบบ
ใช่
ตัวอื่นไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าจริงๆก็ต้องคุยทุกตัวแต่ว่า
อ่ะ
smoke อ่ะเห็นมือใหม่แบบไม่ชอบคุยกัน
ใช่เพราะว่า
เออ
smoke อ่ะมันคือตำแหน่ง controller ที่มันต้องคุมเกม
ใช่ control ใช่
set smoke แล้วก็เซตเอาง่ายมันคือมัน
control
setting อะไรหลายๆอย่างแล้วต้องบอกเพื่อนด้วยว่า ต้องไป site ไหนอาจจะไป site A จะไป site A เราก็ต้องไป set site A หรือจะไป site B เราก็ต้องไป site B อะไรอย่างนี้
ถูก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 
นะฮะ หรือว่าถ้าแบบ
จริงๆมันมี
อ่ะ
อ่า
ถ้าฝั่งป้องกันจริงๆอ่ะคือเราก็ call เกมกับเพื่อนด้วย พยายามแบบว่าเอ้ยมันเข้าไหนแล้วเราก็พยายามเดินไปกับเพื่อนแล้วพยายามให้ smoke ให้ไวที่สุดแล้วก็ต้องรีบเดินไปให้ไวที่สุดเพราะว่า smoke มันคือตำแหน่งสำคัญ
สำคัญ สำคัญเลยว่า smoke อย่าตายก่อน <laughs> แค่นั้น
ใช่ smoke อย่าตายก่อนไม่งั้นเกมจะเล่นยาก
คือ smoke เนี่ย ฝั่งถ้า smoke ตายอ่ะเวลาที่เขาตัดกันนะไอ้พวกโปรพวกอะไรกันอ่ะเขาจะตัดพวกแบบพวกกัน site แล้วก็พวก smoke พวกที่มันมี skill ช่วยในการกันหรือพวกในการบุกเนี่ยมันจะ
ใช่
เขาจะฆ่าก่อนส่วนไอ้พวก duelist อ่ะเขาจะฆ่าทีหลังเพราะมันไม่ค่อยอะไรขนาดนั้น
เพราะมันเป็นตัวเปิด site ไงที่มันต้องเสี่ยงเข้าไปหาศัตรูก่อน
เออใช่ใช่ ถูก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 สำคัญเลยว่าอย่าแหลมคนที่เล่น
โอเค
smoke อย่าแหลมแบบอยู่อย่าไอ้นี่อย่าแบบเออกูแม่งโหดบุกไอ้นี่เลย
<laughs> อย่าหาทำเชียวนะอะไรอย่างงี้โอเค
อย่าอย่าอย่า อย่าหาทำอย่าท้าหำ
โอเคครับผมก็โอเคอันนี้คลิปแรกเนาะเป็นคลิปทำฝั่งป้องกันก่อนเอ้ยฝั่งโจมตีก่อน เดี๋ยวอีกคลิปนึงผมไปทำเป็นฝั่งป้องกัน ในแมปนี้ นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะโอ้โหลิ้นพันเฉยเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ
ต้องบอกด้วยเหรอมันเขาน่าจะรู้หน้าที่นะ
น่าจะรู้หน้าที่แหละนะก็ต้องซับแล้วล่ะจังหวะเนี้ยนะโอเคสอนละเอียด
ต้องบอกทุกครั้งเลยใช่ไหมเออ
ถ้าผมมีพูดผิดหรือพูดมั่วพูดซ้ำพูดเมาพูดกาวอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเนี่ย
ลิ้นเปรี้ย
<laughs> โอเคครับผม
ลิ้นเปรี้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
ครับ